สะเทือนวงการผ้าเหลืองกับกรณีที่ตำรวจไปรวบเจ้าวาดวัดดังในจังหวัดเชียงใหม่หลังก่อเหตุล่วงละเมิดเด็กชายและสามเณรหลายคนเลยนะครับทำมานานนับปีนะฮะ เด็กๆทนไม่ไหวแล้วครับ ออกมาให้ตรวจสอบปรากฏว่าเป็นพระหนุ่มไฟแรงที่ชาวบ้านเขานับถือจำนวนมากนะครับตำรวจชุดสืบสวนสภ.แม่วางนำหมายศาลเข้าไปจับกุมเจ้าอาวาสวัย สี่สิบเอ็ด ปีเท่านั้นซึ่งเป็นเจ้าวาดวัดแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่โดยการเข้าจับกุมครั้งนี้มาจากสามเณรรูปหนึ่งได้ออกมาร้องสื่อว่าเจ้าอาวาสรูปนี้มีพฤติกรรมอนาจารและล่วงละเมิดทางเพศทั้งสามเณรและเด็กในวัดที่บางส่วนเป็นชาวไทยใหญ่ที่มีฐานะยากจนจนสามเณรบางรูปทนไม่ไหวหนีออกจากวัดไปก็มีแล้วแต่สุดท้ายก็ถูกนำตัวกลับมาอีกเพราะผู้ปกครองเนี่ยไม่เชื่อ ไม่เชื่อสามเณรนะว่าเจ้าอาวาสเนี่ยจะมีพฤติกรรมเช่นนี้
อืม
เนื่องจากเจ้าอาวาสรูปนี้นะครับปกติแล้วมีลูกศิษย์ลูกหาญาติโยมเคารพนับถือจำนวนมากศรัทธากันมากเลย แถมยังชื่นชมในการเป็นพระหนุ่มไฟแรงนักพัฒนาและดูแลสามเณรเด็กไทยใหญ่จนได้รับการศึกษารวมถึงอุปการะเด็กที่พ่อแม่ไม่สามารถเลี้ยงดูได้ให้ได้มาเรียนหนังสืออ่ะเรื่องนี้ แบ่งเป็นสองอย่างนะฮะเรื่องที่ท่านทำดีถูกต้องไหมหมายถึงว่าให้โอกาสทางการศึกษานี่คือหนึ่งเรื่องชาวบ้านเขามองอย่างนั้นแต่พอเรื่องนี้มันออกมาว่าไปล่วงละเมิดเด็ก
ค่ะ
อันนี้คือไม่ได้แน่นอนถูกต้องไหมคุณปุ้ม
อืม คือเด็กผู้เสียหายบอกแบบนี้คุณผู้ชม บอกว่าพระเนี่ยตอนเช้าเนี่ยเป็นพระมีคนมากราบไหว้ เหมือนเป็นคนสองบุคลิก เพราะว่าตกกลางคืนแล้วเนี่ยเหมือนเป็นปีศาจดีๆนี่เองค่ะ มาก่อเหตุอนาจารมาล่วงละเมิดทางเพศเด็ก กลุ่มสามเณรผู้เสียหายบอกว่านอกจากเจ้าอาวาสรูปนี้แล้ว ยังมีพระลูกวัดอีกรูปก่อเหตุลักษณะแบบนี้ ล่วงละเมิดเด็กทั้งสามเณรทั้งเด็กชาวไทยใหญ่ในพื้นที่ ดูข้อมูลล่าสุดไปตรวจสอบ พบว่าเหยื่อผู้เสียหายเนี่ยมีสามเณรสี่รูป เด็กในพื้นที่อีกสี่คนนะคะ
โอ้โห
พฤติการคล้ายกัน ก่อนจะล่วงละเมิดทางเพศสามเณรและเด็กบางคน ถูกเรียกให้ไปหาที่กุฏิ บอกมาหน่อยสิ มาบีบ มานวดให้หน่อย แล้วสุดท้ายก็ก่อเหตุล่วงละเมิดทางเพศ บางครั้งถ้าพบว่าสามเณรหรือว่าเด็กวัดคนไหนเข้าที่หอนอน เจ้าอาวาสเดินตามเลยค่ะคุณผู้ชม เดินตามเข้าไปที่หอนอน เดินตามเข้าไปที่กุฏินั่นแหละ แล้วก่อเหตุ พอเสร็จกิจก็กลับไปที่กุฏิของท่าน บางครั้งก็มีนอนค้างคืนถึงเช้า พฤติกรรมแบบนี้ฝั่งกลุ่มสามเณรที่เสียหาย ก็เลยบอกว่าเนี่ยเหมือนกับเป็นคนสองบุคลิก ตอนเช้ามีคนกราบไหว้
อืม
มีคนนับถือ
ฮะ
แต่ตกกลางคืน เหมือนเป็นปีศาจในคราบพระภิกษุสงฆ์ค่ะ
ส่วนด้านคดีความครับหลังจากจับกุมตำรวจได้นำตัวเจ้าวาด ไปสึกทันทีนะฮะเพื่อที่จะไปดำเนินตามกฎหมายต่อไประหว่างคุมตัวอดีตเจ้าวาดก็ไปค้นหาหลักฐานภายในกุฏิได้ให้สัมภาษณ์สั้นๆ บอกกับสื่อว่ายังงงกับเรื่องที่เกิดขึ้นเลย เขาบอกให้สึกเอาเขาบอกเอางั้นก็สึกก่อนแล้วกัน ทุกอย่างขอให้ว่ากันไปตามพยานหลักฐานตนไม่รู้เรื่องอะไรเลยไปดูบรรยากาศช่วงนี้ครับ
ไม่รู้ว่าเอาทำตามขั้นตอนเขาขอดำเนินคดีอะไรก็ต้อง สึกไปก่อนเนาะสึกไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยว่าตามหลักฐานเนาะผมก็ยังงงๆอยู่อย่างเงี้ย
แล้วให้การปฏิเสธใช่ไหมตอนนี้
ก็ยังงงอยู่ละเอียดเนาะขออนุญาต
อ่ะคุณผู้ชมลองตัดสินนะครับจากปฏิกิริยาในการตอบคำถามผู้สื่อข่าวเมื่อสักครู่นี้โดยเฉพาะ คำถามสุดท้าย
ค่ะ
ถูกต้องไหมครับถามไปตรงจุดเลย
อืม
แล้วก็เงียบไปสักพักแล้วค่อยตอบกลับมานะครับซึ่งขณะนี้ตำรวจพิสูจน์นะก็กำลังตรวจค้นกุฏิเพื่อหาพยานหลักฐานเพิ่มในคดีอนาจารสามเณรขณะเดียวกันนี้นะครับเจ้าหน้าที่สหวิชาชีพรวมทั้งเจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์อยู่ระหว่างการสอบปากคำสามเณรและเด็กๆโดยจะคัดแยกสามเณรเป็นกลุ่มว่าใครถูกอนาจารและกลุ่มไหนถูกล่วงละเมิดอย่างไรบ้างนะครับ
อืม
นอกจากนี้ทีมข่าวไปได้ข้อมูลใช่ไหมฮะจากผู้ปกครองคนหนึ่งยังไงคุณปุ้ม
เขาบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยทราบมาว่าอดีตเจ้าอาวาสรูปนี้มีพฤติกรรมคล้ายกับคนรักร่วมเพศค่ะ แต่ด้วยความที่เห็นเป็นพระก็เลยเชื่อใจ ตัดสินใจนำลูกมาบวชเรียนที่นี่ หวังจะพึ่งใบบุญให้ลูกได้มีการศึกษา โดยที่ไม่ทราบเลยว่าอดีตเจ้าอาวาสมีพฤติกรรมล่วงละเมิดทางเพศเด็กและสามเณร ส่วนรายละเอียดที่แน่ชัดนะคะ เดี๋ยวรอการแถลงข่าวจากท่านพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะ ท่านบอกว่าเดี๋ยวท่านจะแถลงข่าวรายละเอียดในเรื่องนี้ค่ะ